ต้องลงระวังหน่อยนะ
แต่ว่าที่ได้เลย
สวัสดีครับ
แต่เดี๋ยว ได้แล้ว ไปรถไปทางนี้ แล้วก็ลงไปเลย ใช่มาเดือไหมปอ
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ครับ เพราะว่าไม่ใช่นะ
ลูกกระบากแล้วหน้าตาเหมือนอย่าง ปอลงทางนี้ทางนู้นนะ
ทางนี้ เหยียบล่าไม้พี่ตอน ระวังรองเท้านะบางทีมันอาจจะลื่นนะ
ซ้ายหรือขวา
ขวา จับล่าไม้ไว้ ระวังหน่อยนะ เหยียบไปมันใส่คลีสหรือเปล่าน่ะ
ใจเย็น
ผมว่าถอดคลีสออกไหมอ่ะ
แต่มันมียางไง
อ๋อยางใช่ไหมพอได้อยู่แล้ว
แล้วเราเหยียบตรงนี้ มันไอ้ เดินได้อีกอย่างหนึ่งดินมันพอกหมดแล้วตอนนี้ เหยียบลงไปนี่ไม่กดเลยนะ
ชิดขวาไว้ชิดขวาไว้
เนี่ย ลงไปนี่
เหยียบตรงรอยบะที่เขาบะไม้ไว้อะ
ว่า
จับไว้หน่อยนะเพราะบางทีมันอาจจะลื่น
เราควรจะเอาหลังลงนะ
ไม่ ไปหน้าลง
หาแค่รองเท้า
จับไว้หน่อยจับไว้
เราเข้ามา ไปถึงโน่น
รองเท้าดีกว่า ไม่ใส่รองเท้าจะดีกว่า
ใช่ หินมันจะลื่นหน่อย
รองเท้าพี่ก็ ระวังนะหนู
ชิดขวาไปขวาขวา ขวา ทางขวาดีกว่า
ไป
ขวานี่ขวานี่ขวานี่
นะ
ขวา ครับ หินมันลื่นหรอ
ล้างโอคอ โอ้นี่ถ้าถอดรองเท้าเจ็บเหมือนกัน โอ้
<laughs> มาถ้ามาถึงนี่แล้วต้องลงแต่ว่าพี่ก้อยแกเคยลงแล้วไงแล้ว
อ๋อ
มันเล่นน้ำไม่ค่อยได้ไม่ค่อยชอบ
อ๋อไม่เล่นน้ำไม่ได้
อืม
เฮ้ย
จับไว้จับไว้ยุง
หลบลงมาเลยเหรอ
ไม่เป็นไรยุงไว้เลย
นี่เป็นรูเลยเหรอ
ลื่นๆนะ
ลื่น
นั่นแหละตรงนั้นแหละโชว์ลื่นเลยเห็นไหม
มันลื่นมาแล้ว
ระวังนะ มันก็ย่อตัวลงนั่งลงเลย
ผิดท่าผิดทางว่ะ
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวหนีบมือหนีบมือปล่อยมือ
อ๋อ
ถูกปะวะ
ถูก
ฮะ
ถูกแล้วไปตอนลงไป
มันเล่นตลกกันป่ะเฮ้ยหนีบมือ
ต้นไม้ต้นนี้
ถูกไหมถูกไหม
ถ่ายรูปกับต้นไม้ต้นนี้หน่อย
โอ้โหต้นนี้ใหญ่จัง ห่อหินแน่นเลย
หลายต้นรวมกัน
อ๋อนี่ไหนนี่ที่ต้องเดียวกัน
เป็นรากมันหลายต้น
มาเกาะนี้
อ๋อต้นเดียวกันแหละต้นเดียว
ดูดิ
ใส่
โอ้โห
มาถ่ายให้
ขยันจังเลย
เดี๋ยวนะถ่ายท่านี้ก่อนถ่ายท่านี้ก่อน
เนาะ
อ๋อดูความยิ่งใหญ่
โอ้ เพราะว่าถ้าไม่ถ่ายนี่มันจะ หนึ่งสอง ถ้าเกิดมีถ่ายท่าอื่นมันคงไม่มี
ฝากถ่ายหน่อยค่ะ
นี่นะ
เขา
นี่ฝาก
ยินเข้าไปเลย
ถ่ายได้
<laughs>
จะเป็นความอลังการได้ยังไง
ประกัน
ไม่รู้น่าจะดีกว่าปอ
หนึ่งสองสาม อีกรูปนะหนึ่งสองสาม
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เช็คดูได้ไหม
ไม่เป็นไร
มันจะได้
โอ้โหชัดอยู่แล้ว
โอ้
<laughs>
ดีเลยดีเลย เดินไปเดินไป
ทางนี้แหละพี่ตอนถูกแล้ว
นาน ยืนนานก็ขึ้น หวานจัด ไปยังไง คราวที่แล้วเป็นแบบนี้ไหม
เอ้ย พอกับพี่ทองก็มาทางนี้แหละ
เราถัดไปถัด
ปัญหาอย่างเดียวก็คือระวังรองเท้าลื่น
ใช่
ออกไปเรื่อยออกไป
ไม่เหยียบไม้มาก่อน
ไม้
เหยียบไม้เดินตรงไปเลย
มานี่ถอยหลังมาถอยหลังมา
ส่งตัวไปอ่ะ ส่งตัวเดินไปเลย
โอ้แต่รองเท้ามันลื่น
รองเท้ามัน
แม่ก็นั่งคล่อมไปเลยถอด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 
ต้องความไม่แตะมือเยอะเลย
อย่างนั้นก็ได้ แล้วก็ลงมา
เฮ้ยทำไม่เป็นอ่ะ
เหยียบแล้วก็ทิ้งตัวไปนู้นไปจับนู่นแต่ระวังอย่าให้ขาลื่นแล้วกัน
ลงไปตรงนี้เลยไม่ได้เหรอ
ขาไม่ถึงไง
ไม่ถึงไม่เลยขา
ต้องอุ้มต้องอุ้มต้องอุ้ม ต้องอุ้มลงมาอุ้มอุ้มอุ้ม
เป็นไงวะ
ต้องให้คนข้างล่างอุ้มลงมา
จะลงมานี่เลยก็ได้มา
ขี่คอเลย
ลงมาเลยก็
หันหลังให้ขี่คอเลย
ได้ลงมาเลย ได้
อ่า
ว้าเดี๋ยวมันขึ้นยังไงเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวนะ รอใต้แผ่นดินมาเลย
ให้ทางเดินไม่ธรรมดา
นั่นเด็ก
อันนี้ไม่ได้ทางเดิน
แต่ว่ามันมีเชือกให้มัดอยู่เลย
เออ
แต่ว่าเป็นทางเดินดี
แล้วน้องคนเมื่อกี้นี่มือถือขวดข้างเลย
ย้อนแสง
อืม
โอ้ตอนน้ำเยอะมันคงน่ากลัวเนาะ
น่ากลัว
สวยมากมันเหมือนคนทำเลยเหมือนน้ำตกที่เดอะมอลล์บางกะปิอ่ะ
เออ
เพราะว่ามีคนกล้าว่ายเล่นตรงนั้นนะ
ไม่กล้าหรอก
น่ากลัวเหมือนกันเนาะมืดนะ
น่ากลัว
ดูนี่นะ
อืม ลื่นลื่นลื่น
มันต้องอยู่ที่ตรง